I love everything.
ไปแล้วจ้า
Fire spreading all around my room. My world's so bright,
มันไอ้ นี่ว่ะมันดีเลย์หน่อยนึง
it's hard to breathe, but that's alright.
อ่ะ
Hush.
เอามัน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 โอ้ไม่พี่วะ
โอ้โห โอ้โห ผมเป็นลม ผมยังไม่ตายผมเป็นลม
เออ
ฟาเลนเมื่อกี้ครับโอ้เอา
เปิด stream ให้ฟัง
อะไร
ฟาเลนเมื่อกี้ครับโอ้เอา
เล่นกับพี่เหรอ
ไม่กดเจอมันเนี่ย
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
โหแล้วเอาตัวนี้มาไหวปะเนี่ย
ล้าง ไม่ล้างทุกคนเลย
ไม่ถึงวะ เอาดิสปินไปแล้วสปินไปแล้ว งัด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 โอ้โห
ไป
เปิดวันแล้ว
ปล่อยเลยเอากลางก่อนกลางมา
เออโอ้โหอะไรวะ
โอ้โหดิโดนพี่เบิร์ดไป
บอกแป๊บเดียวแตกแล้วว่าโห
มันดีเลยอะ
แต่กันเร็วเกินหมดแล้ว
มันดีเลยอ่ะแต่ตีมันดีเลยอะ
เออ เลยหน่อย วัน
ไม่ไปแล้วเนี่ย
ครึ่งนาทีปาดไปหนึ่งดีกว่า วิเฮ้ย ไม่ตายไม่ตายมันฟ้าไปหน่อย
แค่ ช้าๆเลย
เอ้ยอย่ารัดคลิปพี่ดิใจเย็น
มันยิงพี่แล้วน่ะ
เดี๋ยวพี่ยังยืนยิงอยู่ตรงนั้นอยู่เลยพี่มานี่แล้วเนี่ย
I wouldn't trust a mage as far as I can throw him.
โอ้ถ้ามันไม่ดีเลยนะพี่บอกได้หมดเลยเนี่ยว่ามันเดินไปไหนกันบ้าง
Go.
รอคลิปบนรอพี่ มัน อยู่กลาง
ไปแล้วจ้า
มันไอ้นี่ว่ะมันดีเลยหน่อยนึงอ่ะ เอามัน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 โอ้ไม่พี่วะ ตายมันบ่นวะมันบ่นวะ มันบ่นวะ ดูมันโดนพี่ก้า เนี่ยตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละ <laughs> นี่ไง โอ้เป็นลมเหรอวะ กดเกิดกดเกิดเออโอ้ยโอ้ยเฮียไม่ตาย โอ้ยเฮียยังช่วยเพื่อนได้ทันอีก พี่ก็ตายวะ
มันจะตายหมดเลย
เซ็งว่ะ กูตายเลย เฮียมันได้ยืนยิงฟรีอ่ะยอนอ่ะ ฟรีจัด
Min Chung Horan He Wing.
มันด่ากูเลยมึงเป็นเอ๋ออะไรเนี่ยมันมา เออก็เมื่อกี้ยืนอยู่กลางตีนอะไรเงี้ย
อุ้ยอีลันดอร์หน่อยเว้ย มันจะตายหาม
เอาอีลูกเมียลูกเมียลูกเมีย เอาไอ้เหี้ยปิ๊กไปนู่น
จนจัดกูตอนนี้ มัน
พี่จนแน่เลยเกมนี้ชัดเลย มัวแต่ดูไอ้นี่
ผมเนี่ยจน
อะไรอะไร ได้ เมื่อกี้กบจะตายแล้วแม่ง
จะตายหมดเลย
เฮ้ยกบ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 
เฮ้ยนะขอ
โอ้โหจะแตกกันอ่ะไม่มีใครทำ damage ต่อ
อ่านแม่งด้วย โอ้ย อ่าจบล่างแล้วไม่หา
ดูมันตายดูมันตาย
ตามที่เกม
ตายแล้ว
เออ
ไหนอะ ไม่เห็นตาย
พี่อะตาย ไม่พูดถึงเนี่ยดูนาคอส นาคอสแล้วก็พี่ตายต่อ รู้ใช่ปะ
คือมันผลักไปหมดเลยเว้ย
ไอสัตว์ผู้เล่นตัวที่หกมันตัน เนี่ยพี่วิ่งมาเนี่ย
มันจะน่าผลักไปหมดเลย
สลับเลยไปไปไปถ้าจะเดินไปงั้น
How ironic.
ตั้งใจเล่นก่อนนะเฮียจน โอ้โห มึงยังจะรัดคีปป่ากูได้กูยิงจะตาย ไปละไปวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่หายังหาแล้ว
เหลือเหลือ
พี่ลูกเมียไม่กล้าเดินครับ
เอาดิเอาดิบน
เอาดิเอาดิล่างเนี่ย
โอ้ยเหี้ยกบเป็นไง
โอ้ยเชี่ยนะคอมา
This is what I live for.
เสียป้อมแล้วเดี๋ยว สวย นาคอสนาคอส บนแตกอีก โอ้แตกหมดเลยป้อม
Taste steel!
คือป่ามันเดินอะไรของมัน เดินไปที่
ตั้งใจดี
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
ไอ้นี่ ไอ้เรนดอร์ไอ้เหี้ย ไม่เอาไอ้เหี้ยอะไรเลย
ๆนาคอสรวยเลยอะ
มีความรังเสีย
ตรงนี้กูปั่นตัวไอ้เหี้ย
เอ้ย
Walking right into it.
ไป
นี่นาคอสเนี่ยนาคอสเนี่ย
They go.
ร่างคอ
เรนดอร์มันเล่นจริงถามมันดิ
I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
กลางหน่อยกลางหน่อย ยิงไม่ผักเลย มันจะตายแล้ว
คลิปตัวเดียวน่ะได้นะพี่ก็อยู่
เว้ย
ไม่เอาอะ
เรนดอร์นี่ไปทำเหี้ยอะไรมันเหี้ยเจ็บ
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
นาคอสอยู่ไหนวะ นาคอยู่ไหนวะ อยู่กลาง
งงกับมันที่หายเลย
กูต้องมาเจอยอนอีกก่อนนะ
โอ้
เอ้าเล่นเหรอ
หางโง่โง่
เอาดิเอาดิเอาดิ พี่สปีดมาเลย อะไรยอนอะไรยอน อะไรยอน อ้าวไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยวน่ะ สวยย้อนอีกตัวจะตายแล้วไปแล้วยีหน้ากูสวย มันกดเกิดมันกดเกิด
กดเกิด
Now!
ยอน
I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
เดี๋ยวนี้มันจะบอกใน stream มันว่าไง
บอกสตรีมาสองสตรีไหม
เมื่อกี้อะนะ
เออ
Walking right into it.
ไม่โหด
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it. How ironic.
ไม่เห็นพูดเลยวะ
กลับไป
<laughs>
เนี่ยถ้าวันนั้นแบบทำในสตรีมจริงงานกูโดนด่าแน่ เออ
อุ้ยเจ็บ
There are no bad situations.
เหมือนกัน10 วิสปิน โอ้เอาแล้ว ยอนอยู่ไหนวะตายแล้วเหรอ <laughs> เอ้ยมึง เอ้ยมันบ่นมันร้องยี่หน้าปั่นมัน เออ ก็บ่นเว้ยเฮ้ยทำไมไม่เอายีน่า อ่ะคลิปกูไม่เข้า
มันตกนี่แหละ
เฮ้ยกูโดนรวบไอ้เหี้ยสวยอู้
เป็นโรคแบบโอ้ยจังเลย สวยยิ่งหาย โอ้โห
ยีน่ากูงงเลย มึงทำอะไรกันเนี่ย
มันก็งงเหมือนกัน
เฮ้ยยีน่าไม่ถึง พี่บักว่ะพี่มองไม่เห็นตัว
ไอ้แค่ผมว่าเปื่อยจัดเลย
พี่บักว่ะ
อืม
ยีน่าทีมเรามีแต่ชื่ออะ
Min Chung Horan Ewing.
ยีน่าทีมเราไม่เห็นตัวเออมันบัก เฮ้ยไอ้เชี่ยเจ็บ แป๊บเดียว
นานอยู่นานอยู่
20 วิอ่ะ20 วิอ่ะ
เฮ้ยคลอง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 
เอาไม่เรียกไม่เรียกไม่เรียก มันตีคองมันบอกมันตีคอง
ไอ้เหยียบไปดิ
นั่นไง
โอ้กูโดนอีกอ่ะเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยพี่โดนรวบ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 
มึงตายไปแล้วมึงตายไปแล้ว
พี่ยิงฟรีอยู่พี่ฟรีอยู่พี่ฟรีอยู่พี่ฟรีอยู่
เออกูได้ฆ่าด้วย อย่างหา บอกอะไรอยู่ได้
เราก็พี่ของเราก็ไม่โอ้โหไม่แตกไอสัตว์เอ้ยนี่เดียว
ด้านกลางมา
ไม่สู้ย้อนบอกกูไม่สู้ หลุดเอ้ยไอ้เหี้ยนครอ๋อ เหี้ยมันรู้ได้ไงอยู่ในนี้
อุ้ย มันเห็นกูได้ไง
โอ้เจ็บจัด
โอ้เหี้ย
ถอยเลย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 
เป็นซอยยาว
โอ้โหย้อนเงินมันเยอะกว่านี่ว่ามันยิงแรง ตอนนี้เงินยังตามอยู่เงินมันยังตามอยู่ทั้งทีมอะ
Down they go.
เสียสปินฟรีเซ็ง ยีน่านี่ม้ามืดเว้ยใครวะ นี่ดีจริง
ประเทศนะ ใช่หรอ น่าจะใช่
Is what
ย้อนเล่นบนนะ ไปเคลียร์บนนี่ อืม
เฮ้ยผมมาด้วยนะ
เอ้ยพี่โดนว่ะ
ผมไม่มาเลย
โอ้ ตายดิ รอดได้ไงหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เมดก็ตาย แพ้เลยคีปก็เข้าโอ้
โอ้ยอีเลนดอมมึงเข้าไปทำไม โอ้ยไอ้ควาย
แต่ แพ้เลย
อีเลนดอมไปแล้วมันกด
แพ้แกอะ
skill กลับไปเลย
โอ้หมด ไม่น่าเกิดตาย
อยากพิมพ์ใส่อีเลนดอม
คีปเข้า
เชื่อเมื่อกี้เอเลนดอนหักแล้วมันไปกับ อยู่เลยเว้ย
เคลียร์คลิปได้ปะ ได้คลิปอะ โอ้โหเหลือตัวหนึ่ง ยอนยิงฟรีเลย แต่ว่า มันไม่มีใครมากันไง